สวัสดีครับอยู่กับช่องรถซิ่งตามงบนะครับผมนี่นะฮะ วันนี้นะครับผมนี่ เราพามาดูนี่ครับผม รถรั้วนะครับผมรั้วซิ่งนะครับผมรั้วซิ่งนะฮะวันนี้ สายสายบรรทุกนะครับผมสี่ตันห้าตันกันนะครับผมนี่นะฮะ มีหลายคันนะครับผมอันนี้คือผมแวะมาเที่ยวนะครับก็เลยมาถ่ายเพื่อนๆได้รับชมกันมีอยู่คันหนึ่งนะครับผมสุดนะครับผม ก็ ทำไม่ก็ถือว่าทำมาเยอะนะครับแต่ก็ เดี๋ยวเราจะไปถามกันว่าทำเยอะขนาดนี้แล้วยังวิ่ง เหนือจรดใต้นะครับผมได้ยังไงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาพบกับคนนี้ครับผมนี่นะฮะ สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมโจนะครับ
นี่ครับผมโจ
ตอนนี้เราอยู่ที่
คือคือใครครับผมแนะนำตัวก่อนครับ
ผมโจครับอยู่ที่ร้านคาแคร์ต้นคาแคร์ครับ
อ๋อนี่คือเราอยู่ที่ต้นคาแคนะครับผมนี่นะฮะป้ายซอยสุชนหนึ่ง นี่ครับซอยสี่นะครับผมหน้าปากซอยเลยนะครับผมนี่ครับ พี่โจนะครับผมพี่โจพี่โจสายลุยนะครับผม
เราตามมาดูรถกันดีกว่าครับ
นี่ครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูครับผมเพราะว่านี่นะครับผมคาแคร์คือสอบถามได้ครับผมล้างอัดฉีดนะครับผมนี่นะฮะ นี่ครับผมรถ รถเด็กร้านนะครับผมนี่ครับ <laughs> เด็กร้านขับสี่ประตูนะครับผมมีมีหลายคันนะครับผมคันนี้นะฮะ เราอยู่ที่ไหนครับผม
อ่าอยู่ในซอยชุมชนหน้าโลตัสครับ
โอ้หน้าโลตัสที่ไหนครับ
สุราษฎร์ครับ
โอเคนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยพาไปพบกับนี่ครับผมนี่นะฮะสหายร้อยเกาะนะครับผมเป็นประธานนะครับผมแล้วก็นวบคัน รีโวคันนู้นครับผมคือทำมาเยอะนะครับผมแล้วก็หลายๆคันนะครับผมที่ทำมาเยอะเดี๋ยวเราไปดูว่า ทำมาขนาดนี้วิ่งได้ยังไงนะครับผมนี่นะฮะไปครับผมเดี๋ยวเราพาให้พี่โจไปแนะนำกันนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวพาดูหลายๆคันก่อนนะครับ นี่คันนี้ก็เป็นสี่ประตูนะครับผมสีเขียวขี้ม้าไม่แน่ใจนะผมกลางคืนด้วยนะครับ นี่นะฮะ ที่นี่นะผม นี่ฮะ นี่กระแดงแก้วนะครับผม รั้วซิ่งนะครับผมวิ่งทำกินนะครับผม นี่ฮะนัวอีกคันนึงครับผม นี่นะฮะ
เดี๋ยวไปพบกับประธานสายรถเกาะนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราพามาพ่อประธานนะผมคันไหนคันไหนรถประธานครับ
สีเขียว
โอ้ครับ นี่นะครับรถประธาน แต่ว่าคันนี้ก็อู่คือแต่ละคันก็คือทำมาโดยส่วนใหญ่คือทำมาหมดหมดเลยนะผมแต่ละคันนี่คือ คือทำมา ก็บางคันก็เยอะบางคันก็ทำมาก็ พอสมควรนะครับ นี่นะฮะสีสวยๆนะครับคันนี้รถประธานแต่คันนู้นก็สุดนะครับผม นี่ก็แปลงหน้ามาบ้างแล้วนะฮะ เดี๋ยวพามาดู ภาพรวมคันนี้ก่อนนะ โอเคนะครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยวเรามามาพบกับประธานนะประธานอะไรครับคนนี้
สวัสดีครับผม
โอ๊ตประธานสหายไว้ก่อนครับผม
นี่ครับผมประธานสายแล้วเกาะอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สุราษฎร์ครับผม
นี่นะครับผมรับรับอะไรงานงานอะไรบ้างครับ
รับงานทั่วไปครับผม
งานทั่วไป
ครับ ย้ายบ้านผลผลไม้ทุกอย่างครับเนี่ยครับ
โอ้ติดติดต่อมาได้ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์โทรแต่ต้นคลิปได้เลยครับผม
ครับผม ครับ เบอร์โทรศูนย์แปดสามเจ็ดศูนย์สี่สองสองห้าหนึ่งครับผม
โอเคนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันก่อนนะผมคันแรกในรถในทีมงานใช่ไหมครับผม
ครับผมครับ
นี่ครับเป็นรุ่นไหนครับ
คันนี้เป็นรีโว่ครับ ก็มีเก็บห้องเครื่อง มีหัวฉีด
เดี๋ยวครับ นี่นะครับผมมีการเก็บห้องเครื่องเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องโล่งๆก่อนนะครับผมนี่มีไฟสวยงามนะครับผมคันนี้หัวคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูภาพรวมๆนะครับแล้วก็เจาะรายละเอียดบางส่วนนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนี่นะฮะ คันนี้หลักๆครับผม
ก็มีโบสามพันปากซีซีครับ
นี่นะครับผมปากปากซีซีนะครับผม
ครับผม แล้วก็มีหัวฉีดครับผม
มีโบหัวฉีดนะครับแล้วก็ระบบน้ำมันใช่ไหมครับ
ครับผมระบบน้ำมัน หม้อน้ำอินเตอร์ครับผม
นี่ครับคือคือก็ เก็บ
ใช้งานปกติครับ
คือทำทำมาเยอะขนาดนี้นี่คือวิ่งเป็นยังไงครับ
วิ่ง วิ่งสบายครับ ได้ตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยครับผม
โอเคครับทุกทุกประมาณเท่าไหร่ครับนี่ครับ
ได้ถึงสี่ตันห้าห้าตันครับผม
โอ้ถือว่าเยอะนะครับทรงรถก็ไม่ได้ถือว่าสูงนะครับผมก็คือสายมุดๆกันไปเลยนะฮะ
ข้างหน้าก็แม็กขอสิบแปดข้างหลังสิบสี่
สิบสี่เพลาลอย
ผมพอร้อยครับผม
นี่นะครับผม แต่คันนี้ก็ <coughs> ก็มีมีเบรกด้วยนะครับ
มีครับผม
นี่นะ ล้อกำลังมานะครับตัวนี้เบรกเบรกรู้ไหมครับว่าของอะไรครับ
เบรกตัวนี้เหรอครับอ่าต้องถามเจ้าของครับผม
<laughs> เดี๋ยวให้ดูนะครับผมก็เพื่อนๆก็ดูนะครับผมความสวยงามนะผมล้อก็งามๆนะฮะ คันนี้ก็เจ้าของก็ไม่ได้มารีวิวนะครับผมก็เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะครับรถวิ่งงานนะครับผมเหนือจรดใต้นะครับ ทำมาเยอะขนาดนี้รถซิ่งนะครับผม วิ่งได้ชิวๆนะครับผม นี่นะหัวคาร์บอนด้วยนะครับ กลางคืนก็ เราเอาภาพรวมมาเลยนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวพามาดูอีกคันหนึ่งครับผมเนี่ยคันนี้ของประธานใช่ไหมครับผม
ครับผมครับ
คันนี้เป็นตัวไหนครับ
คันนี้เป็น All New สองพันสิบเจ็ดครับผม
สองพันสิบเจ็ดนะครับผม
คันนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรมากครับผม
ไอ้นี่คือแปลงแปลงหน้ามาด้วยใช่ไหมฮะ
แปลงหน้าครับผม
แปลงหน้ายังไงครับผมคันนี้
อ่าแปลงหน้าใส่ไฟหน้าตัวท็อปประกันชน สองพันยี่สิบ ครับผม
อ๋อคือไฟหน้าตัวท็อปของสองพันสิบแปด แล้วก็ชายล่างสองพันยี่สิบนะครับ
ครับผม
สีเขาเรียกสีอะไรครับแบบนี้
สีเขียวเลมอนครับ
เขียวเลมอนนะครับผม
ครับผม
นี่นะครับผมสายร้อยเกาะนะครับผมประธานโอ้หัวก็ คาร์บอนเหมือนกันนะครับผมคันนี้ นี่นะฮะ คันนี้ทำทำเยอะไหมครับคันนี้
คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่โบอินเตอร์ หัวฉีด remap แล้วก็ ช่วงล่างก็พวก เอ่อ แหนบสิบล้อหนึ่งแผ่นแล้วที่เหลือแหนบสิบสี่มิล
โอ้
เอ่อ โช้คหลังแกนยี่สิบสองโช้คหน้าแกนยี่สิบ
โอ้ก็ถือว่าทำมาเยอะนะครับ เพราะว่าช่วงล่างมันสำคัญนะครับผมนี่นะเดี๋ยวเราให้ดูภายในห้องเครื่องนะฮะ นี่นะคันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดไฟก็ยังไม่ได้ทันเก็บไปห้องเครื่องนะครับผม คันนู้นก็เก็บมาแล้วนะครับ นี่นะครับผม นี่คันต่อไปครับผมคันนี้นะครับผมเป็น เป็นตัวไหนครับคันนี้
คันนี้เป็น วีโก้ครับผม
อ๋อวีโก้สีอะไรครับ
คันนี้สีแดง
เป็นแดง
ตอนนี้ ตอนนี้เป็นรถมาจากเกาะพะงันครับผม
อ๋อนี่รถเกาะพะงันนะครับผม
ครับผม
ก็คืออยู่ในสุราษฎร์เหมือนกันนะครับ
อยู่ในสุราษฎร์ครับผมเป็นรถของทีมงานสายและเกาะ
อืมนี่นะฮะ
ครับผม
ทำมาเยอะไหมครับคันนี้
ตอนนี้ก็มีเอ่อ โบอินเตอร์ครับ
อ๋อก็คือทุกๆคันโดยส่วนใหญ่ก็ได้ modify มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมไว้เพื่อวิ่งงานโดยเฉพาะรับทั้งงาน
เพื่อ อืม
ด่วนงานไม่ด่วนครับ
อ๋อรับพนักงานด่วนงานไม่ด่วนราคาก็มิตรภาพอยู่แล้วใช่ไหมครับผม
ครับผม
โอเคเนี่ยครับแล้วก็คันนู้นอีกคันหนึ่งนะผมแล้วก็ คันนู้นก็ ยังใหม่อยู่เลยครับคันนู้นคันนู้นยังไม่ได้ทำอะไรมากใช่ไหม
นู้ยังไม่ทำอะไรมากครับ
ก็นิดๆหน่อยๆใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่นะครับผมก็ ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ผมก็ ถ่ายก็เร็วกันไปเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมว่า ทีมงานสหายร้อยเกาะนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ ถือว่า ถ่ายมา ให้รับชมความสวยงาม กับรถหัวเดียวนะครับผมนี่นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยครับผมต้นคาเคนะครับผมวันนี้ เข้ามา ล้างรถทำความสะอาดกันได้นะครับผมรับประกันคุณภาพนะครับนี่นะแล้วก็ สหายร้อยเกาะนะครับผมโอเคนะครับผมทีมงานรั้วซิ่งวิ่งทำกินนะครับผม กับรถชิ่งรถซิ่งตามงบนะครับผมโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ